กรมชลประทานเปิดเผยว่าโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดอุตรดิตถ์ ความจุ เจ็ดสิบสาม ล้านคิว สามารถบรรเทาปัญหาขาดแคลนน้ำให้ราษฎรในพื้นที่แปลงอพยพ จากการสร้างเขื่อนสิริกิติ์สร้างความมั่นคงด้านน้ำ เพื่อการอุปโภคบริโภค เพิ่มพื้นที่การเกษตรชลประทานแล้วมากกว่า ห้าหมื่น ไร่ สร้างอาชีพใหม่ให้ราษฎร หก ตำบล ในอำเภอท่าปลาและอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ รวมกว่า สองจุดสี่ หมื่นราย
ก็จากสภาพปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่แปลงอพยพที่อำเภอท่าปลานะครับ ก็ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ทรงเห็นถึงความเดือดร้อนของราษฎรนะครับ ก็ ทรง รับโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ แล้วกรมชลประทานก็ดำเนินการสนองพระราชดำรินะครับดำเนินการก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ แล้วก็มีระบบ ส่งน้ำให้กับพื้นที่นะครับ ในพื้นที่ของราษฎรในพื้นที่แปลงอพยพเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย ไร่นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ในตัวอ่างเก็บน้ำเนี่ยเราดำเนินการก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถส่งน้ำให้กับพื้นที่ ราษฎรได้แล้วนะครับ
ก็ตรงนี้ผมว่าเป็นประโยชน์สูงสุดนะครับของ ชาวอำเภอท่าปลาจากที่การอพยพมาจากการสร้างเขื่อนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้ได้รับจากโครงการนี้ก็คือ ได้รับผลประโยชน์จริงๆนะครับอย่างอย่างของผมเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้ของอำเภอท่าปลาด้วย ตอนนี้ก็อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ทำนาสองครั้ง ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ก็ ถือว่าประโยชน์สูงสุดครับ